ติดปากนั่นเอาออกไหม
สวัสดีครับ เวทีหมอลำ
สู้แน่อะกัดปอนสู้หนูไอ้
สวัสดีคุณหนึ่งครับผมฮะ
สู้แน่กัดปอนสู้
ปอนสุ
สี่หมู่บ้าน
เออบ้านใหญ่มากเลย
อืม มีซุ้มตรงนี้ซุ้มตรงโน้นแล้วก็ซุ้มตรงนี้ แล้วก็ซุ้มตรงโน้น
สวัสดีสี่สิบสี่ท่านนะครับสวัสดีแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่น้องๆนะครับผม
สี่หมู่บ้าน
อยู่กับเรานะครับในช่อง Family ศรีทัพไทยนะครับคุณนพคุณแปลงคำเรือง นะครับผม ว่าวันนี้แห่ไกลสุดๆนะครับวันนี้เนาะ สี่หมู่บ้านนะครับ ไม่ธรรมดานะครับผมบ้านใหญ่ด้วยครับเป็นบ้าน ตำบลนะครับผม
ไอ้มองเรา
สวัสดีห้าสิบท่านนะครับวันนี้เรานั่งที่ศาลานะครับ รอช้างนะครับกำลังจะมุ่งหน้ามาครับผมแม่แม่ ครับผม รอช้างกำลังจะมุ่งหน้ามานะครับสวัสดีคุณแม่น้ำทิพย์นะครับผม คุณแม่น้ำทิพย์ <coughs> เดี๋ยวเรามาเชียร์นะครับให้กำลังใจนะครับผม คู่หูดูโอซุ้มศรีทัพไทยกันนะครับ อ่าตอนนี้น่าจะวนมาแล้วครับเห็นผู้คนกำลังเดินมาครับผม สวัสดีคุณหนึ่งเจิมศรีครับผมสวัสดีห้าสิบเอ็ดท่านนะครับ วันนี้อยู่กับแม่นุชนะครับอ่า ก็ แม่นุชก็มาเดินเล่นนะครับผม ลาน ลานแสดง หมอลำครับวันนี้ สวัสดีคุณแม่นวลจ้าครับผมสวัสดีหกสิบหกท่านนะครับ <coughs> ก็เป็นห่วงทีมงานมากครับวันนี้อากาศร้อนครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับ ใช่ครับคุณแม่น้ำทิพย์อากาศร้อนจริงๆครับวันนี้คุณประธานออนนะครับ กลับเลยบอกครับพ่อไม้ครับ ก็กลับเลยนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะมีงานนะครับมีงาน อ๋อไม่ใช่มีงานยังไม่ถึงครับสิบเจ็ดนะครับผมแต่ว่าก็ต้องเตรียม เตรียมงานวันเกิดสิริมงคลนะครับแม่แม่ ครับน้องเบนนะครับประธานออนนะครับแม่นุช หายป่วยดีแล้วล่ะคะ ก็ดีขึ้นเยอะอยู่ครับนี่
ว่าจะไปเดินเที่ยวสักหน่อย <laughs> ว่าจะไปเดินเที่ยวสักหน่อย
ฮะ สวัสดีคุณสุภาวคุณแม่สุภาวดีครับผมเดินเที่ยวที่ไหนมีเงินไหมน่ะ
ใช้หมดแล้วเลย
ในกระเป๋าที่มีเงินกี่บาทเอง ฮะ มีเงินกี่บาทในกระเป๋า
ไปโรงเรียนอยู่
ฮะ เอาช้างมาแล้วนะครับผม ช้างกำลังจะมานะครับ
อ๋อสิริมงคลมาก่อนเหรอ
อ่า พลายงาม <coughs> วันนี้เราติดขอบสนามครับแม่แม่ <coughs> นี่ครับบรรยากาศครับเวทีหมอลำ หลายปีแล้วครับช้างไม่ได้มาแห่นะครับผม
อาจีเขาบอกว่าแม่น่ะหายแล้วสับออยเฉยๆเขาว่า
ใช่ไหม
เขาบอกว่าแม่สับออยเฉยๆเขาว่า
แม่สมอยเฉยๆ
อืม
แม่ก็จะสมอยหวา อร่อยไหม ขอเดินกลับบ้านโชคดีมีชัยครับผม ขอบคุณนะครับสวัสดีแปดสิบเจ็ดท่านนะครับ ภาพชัดไหมครับผม ก็หลายรอบสองนะครับ อัปเดตครับวันนี้ ใช่เสือเหมือนกันเลยจ้า โอ้ใส่เสื้อเหมือนกันอ๋อครับผม <laughs> ตกใจหมดว่าใส่เสือเหมือนกันเอาหันหน้ามาให้แม่ๆดูหน่อย กินอะไร น้ำโคกเหรอครับ
กินน้ำโค้ก
อร่อยไหมครับ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
อ่า ฮะ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่อากาศมันร้อนมันก็เลย
อากาศมันร้อนเนาะเออ ดื่มค่อยๆดื่มเดี๋ยวมันสำลัก ไม่ได้มาคุยด้วยนานมากเลยจ้าคุณแม่ครับผม ขอให้ใจเย็นพ่อไหมอากาศร้อนครับผม
ที่จริงก็อยากกินอย่างอื่นอยู่นะแต่ว่ามันไม่มีตัวเลือก
อ๋อไม่มีตัวเลือก
ใช่
ก็กินชาเขียวแล้วไง
ใช่ก็กินชาเขียวไปแล้วรอบนึง
สวัสดีเก้าสิบห้าท่านนะครับ
ไหนมองหน้า
คุณแม่ผาสุกครับผม
มองหน้าลูกชายเขาสิเป็นยังไงบ้างลูกชายค่อย
มาแล้ว เจ้าภาพเดินมาแล้ว
หัวทำไมเบี้ยวไปคนละทาง หัวไม่เบี้ยวหรอกเหรอ
ครับคุณประธานออนครับผม
เมื่อกี้ใครแท้แต่ประเด็นก็แล้วหรอคะ
ตอนนี้ช้างมาแล้วนะครับแม่แม่ สายเน้นสายเน้น เป็นไงครับคุณแม่เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมครับ โอ้นั่งรถ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ให้ให้ค่ามาลัยวันเกิดมงคลหนึ่งพันค่ะ
โอ้ครับ คุณแม่แล่มนะครับนี่ครับสาธุขอบคุณมากครับผม ครับนี่ไปทำ อ่ามาลัยวันเกิดสิริมงคลนะครับในวันที่สิบเจ็ดเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่นะครับนี่เป็นเจ้าภาพหลักนะครับผมคุณแม่แล่มนะครับติดต่อช้างเรามานะครับผมคู่หูดูโอนะครับ ขอบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ จงหนุนนำหนุนนำค้ำชูให้ครอบครัวคุณแม่แล่มทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับผมขอบคุณมากครับคุณแม่ครับผม ครับ
ขอบคุณนะคะแบบร่างดีมากเลย
ครับผมช้างสวยไหม
ช้างสวยมากเลยค่ะทุกคน
ครับพลายงาม
ชมบอกช้างสวย
ครับสิริมงคล
ค่ะ
พลายงามรับพระนะครับเดินเดินก่อนนะครับรับพระคุณเจ้านะครับผมวันนี้
ค่ะ
มีหมอลำด้วยตอนเย็นเนาะคุณแม่โอ้คณะใหญ่เลยครับผม
ค่ะ
ซาลาเปานะครับวันนี้
ซาลาเปาค่ะ มันลงได้แล้วค่ะ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวจะเรียกช้างมาครับ ลงที่เดิมครับ เรียกมาเลยครับเรียกมาเลย สาธุบุญนะครับกับคุณแม่นะครับครอบครัวเนาะครับผม
บอกโชคดีมากตัดสินใจบอก
ครับ
จะมาขอบ้างเถอะนะยังบอกเขา
โอ้ยพอดีเลยเนาะ
อ่า
ครับคิวว่างพอดีเลย
เลยโทรไปบอกป้าบอกดีใจมาก
ไม่ค่อยมีงานนะคุณแม่ ครับไม่ค่อยมีงาน เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแล้ว ครับผม อยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนครับ
แถว รามคำแหง
อ๋อว่างๆก็ไปเที่ยวได้บ้านนิชาดาเนาะ
ค่ะ
ครับถ้าสะดวกก็ไปเที่ยวได้ครับ ห่าง ไหมเสียงแตกอ๋อครับผม โอ้ ทีมงานของเรา สายจอดสายจอด คอยขี่มอเตอร์ไซค์มา เออครับผม ครับ โอ้ ตัดมาทางนี้แหละครับผม ถ่ายกระมอลเหรอทันไหม ถ่ายกระมอลเหรอ มาแล้วครับพลายงามไอ้บี้เอกมอถ่ายรูปเลยบี้ มาตะแบงถ่ายรูปเนอะ เออครับพลายงาม ถ่ายรูปได้เด้อไปถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปได้ครับ ถ่ายรูปบ่แม่ ถ่ายรูปกับสร้างบ่ ไปถ่ายรูปก่อนไปไปไป ถ่ายรูปกับสร้างบ่ครับ อ่าขอกล้องแน่ขอกล้องนะครับผม เออ ผู้สาวบ้านไหนครับนี่ ไปบ้านโนนธาตุบ่ อะแม่อธิษฐานก่อนเด้อแม่เด้อ ให้ติ๊บสร้าง ครับมีความสุขหลายๆเด้อ สุขภาพแข็งแรงครับพลายงามคนรอเสียงเลยลบรอ อ่า อันนี้อันนี้สร้างโสดดิครับนี่ ครับสร้างโสดดิ
เปียคนบ่โสดดอกเนาะ
คนก็โสดอยู่ <laughs> งามแล้วสมซื่อแล้วเนาะพลายงามดิ ครับผม พลายงาม อ่ามาแล้วพุ่นแห้งแห้งรอตัวนั้นแห้งรอตัวนั้นแห้งแห้งรอครับผม ครับ
อันนั้นก็รอเตียนั่นก็
รอคือการครับผม สิริมงคลกำลังจะมานะครับผม เสียงขาดหายไหมอะ เสียงขาดหายยังไงเนาะนี่ มันเป็นกับ อะไรหรือเปล่าเนาะโทรศัพท์พอไม่ไม่ดีเหรอครับหรือยังไง แต่ว่าเครื่องนี้มันเริ่มจะรวนแล้วครับผม สวัสดีคุณแม่ทิติภาครับ โอ้ วันนี้สุดยอดมากเลยครับทีมงาน ทีมงานสายสายจอดสายจอด <laughs> ยืมแว่นใส่เลยมองเห็นชัดไหม ฮะ
ตาเละหมดแล้วตอนนี้
มอง
ร้อนตาเละหมดแล้ว
รับทิปรับทิปแล้วสิริมงคลคนรอครับผม รับทิปหน่อยนะครับ ทางนู้นด้วยครับทางนู้นด้วย ทางนู้นด้วยครับมา ทางนู้นด้วยอ่ามีความสุขหลายๆเด้อคุณแม่เด้อ ครับผมมีความสุขหลายๆ ถ่ายรูปกับสร้างแล้วบ่ ถ่ายบ่ เอาถ่ายป้ามป้าม ให้แม่เขาถ่ายหน่อยเร็ว ถ่ายรูปหรือซ้ำสร้างสิได้มาดิ แม่แม่มานี่ไหม ยืนนี่ ยืนได้ครับแม่ยืนได้ ถ่ายเลยจ้าถ่ายเลย ให้บริการครับผม ช้างของเราให้บริการ พอถ่ายได้พอเข้าไปเลยครับ
พ่อเขาชอบช้างมากเลยอ่ะ
นะ
เขาควัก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 ให้มงคลตลอดเลยพ่อเขาชอบช้างมากเลย
อ๋อนี่นะพอดีนะ
ใช่เขาชอบมากเลยพ่อเขาเดินมาควักอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ถ่ายปะลูก
สวัสดีคุณแม่ธิติภาครับมีไอ แม่แม่เสียง เสียงชัดไหมครับผม สายแน่นสายแน่นพี่น้อง ไม่ไทย สายแน่นสายแน่น บิมถ่ายรูปกับมอลเลยแซงกันดิบิม ถ่ายกับมอลเราแซงอ่ะฮะ สวัสดีร้อยห้าท่านนะครับสวัสดีพี่หนึ่งครับสวัสดีคุณแม่ติติภาครับผม
ร้อนอ่ะหน้าเละหมดละ
อ่าเย็นนี้ดูหมอลำครับหมอลำช้างจะไปเต้นหมอลำหน้าเวที
ป๊าป๊ามารอตรงนู้นแล้วครับ
ไปแล้วครับสิริมงคลครับผม ติดขอบสนามครับแม่ๆวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับจวดอีดีครับผม จวดหลายครับวันนี้ กรารนมัสการพระอาจารย์สันติครับเสียงเหมือนลำโพงแตก แสดงว่ามันไปแล้วโทรศัพท์นี่ เสียงบอสเซบบ่ครับผม เอฟ ซี ครับคุณปัญจา ปัญญา ปัญญาดิตคุณแม่ออยครับผม โอ้เสียงไม่น่าแตกเลยเนาะ
ลืมดูเพลิน
พอไหมฉีดน้ำให้ช้างหน่อยครับคุณแม่ประธานออนครับผม คุณแม่ผาสุกนะครับสวัสดีร้อยยี่สิบห้าท่านนะครับ ไม่ทราบว่าเสียงชัดไหมครับผม
จับแล้วแน่น่ะจับแน่จับปากนะ
เกิดจากอะไรไม่รู้นะครับลำโพงเพราะว่าโทรศัพท์เริ่มรวนครับ อันนี้เป็นเครื่องเก่านะครับเครื่องนี้ครับ เครื่องที่ไลฟ์รอบแรกเนี่ยเป็นเครื่องใหม่นะครับผม ครับรับรางวัลเร็ว อ่าพลิกเทาพลิกเทาอ่ารับรางวัลหน่อยเร็ว ครับ สวัสดีคุณบรรลบครับผม คุณแม่ไปยืนเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ อ่ะ
นี่คนละทางเลย
อ่าหนึ่งสอง ปั๊มนกกล้องเลยปั๊มหนึ่งสอง ชูงปั๊มชูงหน่อย ชูงหน่อยหนึ่ง
เออ
โอนสูง อ่าได้แล้วครับผมได้แล้ว อ่าถ่ายเขาอีกทีนะ
เอาใหม่ก็ได้ครับแม่
ท่านเจ้าภาพหลักนะครับผม โอ้ ไม่ไหวแล้วครับเครื่องใหม่เครื่องใหม่มัน ไม่มีตังค์แล้วครับผม <laughs> ครับคุณแม่
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
เดินทางโชคดีนะคะเดินทางปลอดภัย
ครับคุณแม่ครับ คุณแม่สุชาติครับสวัสดีครับ ไอ้กระยาง่ายจวนไทยไทยรูปจะภาพไทยรูปนึกปั๊ม กระยาง่ายจวนจะภาพไทยรูปนึก อ่ะเดี๋ยวเก็บภาพไปช้างชูกดงวงกันก่อนเนาะแป๊บนึง
เอาบ้างไว้ก่อนของ
อาจะภาพไทยรูปมือละมือครอบกันง่ะ เออฉันงงนี่เก็บภาพด้วยบิมเก็บภาพหน่อย เอาคุณแม่เอาเอาภาพ ไอ้บรรพบุรุษมาครับผมมายืนถ่ายตรงนี้ครับ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกครับคุณแม่ ชูงวงถึงไม่รอบกันง่ะไปไหน ฮะ
เห็นไหม
เออส่วนแล้วครับเร็วเร็วเฮ้ยโจ
เห็นไหมลูก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช้างจะชูกดงวงกันครับผม
ช้างตัวใหญ่เลย
เออหน้าเวทีเลยก่อนไง เออ
เห็นไหมลูก
อ่ะเข้าไปเลยครับผมเข้าไปเลยครับมาเข้าไปตรงนี้เออ
ดูให้เขามาดู
กดเออ
การ
อ่ะเก็บภาพสวยงามนะครับผม อ่านี่ครับอ่าชูงวง อ้าวครับขอมีความสุขความเจริญนะครับผม ขอบคุณท่านเจ้าภาพเป็นอย่างมากนะครับเจริญรุ่งเรืองครับผมขอบคุณมากครับ ครับอ่าเดี๋ยวช้างไปพักแล้วนะครับผม ครับเดินทางกลับบ้านแล้วครับ อ่า
ไปพักแล้ว
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ อ่า โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะครับอ่า ครับ บ๊ายบายจ้า ครับโชคดีครับ อ่าไป วันนี้มีหมอลำนะครับผมแม่แม่ สวัสดีร้อยสี่สิบสามท่านนะครับ หมอลำคณะใหญ่เลยครับผมวงซาลาเปา ครับผม วงซาลาเปานะครับพรุ่งนี้เราจะมีการจัดเตรียม การจัดงานนะครับผมวันเกิดเนาะ เออ ก็ขอบคุณคุณแม่แล่มนะครับท่านได้เมตตา นะครับสนับสนุน มาลัยมานะครับผม หนึ่งพันนะครับผม อ่าวันนี้นะครับ วันนี้ก็ถอดองค์ทรงเครื่องครับผม นี่ครับด้านหน้าเวทีครับหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะครับชมไลฟ์สดครับแม่แม่ วันนี้ลูกหลานเขา สู้งานมากครับผม อ๋อพอโดนต่อพอโดนต่อไว้ โดนต่อต่อโดน
มีน้ำบัตรบ่ครับขอน้ำบัตรนะ
ครับได้ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะครับผมเดี๋ยวเอาให้ครับ เดี๋ยวเอานำบัตรให้ เจ้าภาพก่อนนะครับผม อันนี้เราแห่เสร็จแล้วนะครับ ก็ แห่ไกลพอสมควรนะครับอันนี้ สู้ๆนะครับผม ครับ เบอร์เบอร์โทรครับ อยู่ไอ้ท่าตุ้มครับผม ติดต่อได้ได้พี่มีงานอะไรก็ติดต่อได้ครับ ครับ ครับท่าตูม งานบวชงานแต่งงานทั่วไปครับเกี่ยวกับช้างงานมงคล งานวันนี้จบลงด้วยดีพ่อไหมครับผม ฮะ ไอ้พุ่งไปเจียนาไหม ไปอนามัยก็ได้มั้งไอ้ส่งน้องจีไปอนามัยหน่อย ฮะ ปวดท้องครับผม เขาว่าเขาปวดท้อง อ่าช่วยกันครับทีมงานของเรา เสร็จงานแล้วครับผม
แล้วยาบนรถมีมั้ยเหาะ
ไม่ได้เอามาเลยอ่ะ
เหรอ ไปสิไปเรากินน้ำก่อนไหมลูก เป็นลมหรือเปล่า อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อนครับแม่ๆเนาะเด็กๆเขาก็สู้ขี่ช้างจนเสร็จนะครับ
อากาศร้อนด้วยอ่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อยาก่อนมั้ง สวัสดีคุณแม่น้ำทิพย์นะครับ
ไปเปล่าจีปะ อนามัยไหม
อากาศร้อน มันก็มีโอกาสนะครับผม เจ็บท้อง เจบินดูตัวละเจวันเจบิจี้ ฮะ อาจจะธาตุน้ำขาว ผมมาก็เคยเป็นนะครับเคยเป็นตอนอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละครับเดินกับช้าง
คนมันบ่ธรรมดาเลยมึงว่า
กระเพาะนะครับผมเป็นโรคกระเพาะอาจจะ กระต่ายบินก่อนเลยครับขอบคุณครับคุณมันลบครับผม ขี่ช้างก็เจ็บท้องได้นะครับเวลามันจะเป็นเนาะ อ่าครับผม เดี๋ยวไลฟ์สดสักครึ่งชั่วโมงนะครับปิดไลฟ์ครับผม วันนี้ทีมงานของเรานะครับ ช่วยกันนะครับ เรามากันเยอะก็อย่างนี้แหละครับได้สลับสับเปลี่ยนกันนะครับผม เวลา ไม่ไหวนะครับผม สู้ๆครับผมใช่ครับเขาก็สู้ขี่ช้างเสร็จนะครับแห่ไกลมากเลยวันนี้แม่แม่
สี่ห้าหมู่บ้าน
อ้วงให้เลย ถ้ามันเดือคือป้าไม่ให้ไปเปะเออ
ไปเนาะเฮโอซูเน่มือสู้
เออ
นะเนาะอยากที่แบบไป เอาไป
อ่ะสู้สู้สู้ๆครับผม งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี คุณแม่เขาก็ให้ทิป อยู่ครับผม เสียงแตกไม่ชัด ครับมันมีปัญหานะครับโทรศัพท์เครื่องนี้นี่
น่าจะอยู่กับ
ฮะ
ถ้ามันอยู่กับแบบไม้มันแตกอ่ะไม้มันเสียเบสมันดังอ่ะ
ใช่บ่บิม
น่าจะใช่
เดี๋ยวให้ไอ ครับเดี๋ยวผมให้ปิดไลฟ์ก่อนนะครับผม เอ้ยช่วยเดือนนะจี จีตัวเจอ่อนกวนยุ่ง
จะไปสาดน้ำก่อนบ่
ไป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 ตักเอาเลยไปเลยไปซื้อยาให้ให้ลูกก่อน
สร้างไปฉีดน้ำแล้ว
ใส่ละคนโชเฟอร์ไปใส่
เดี๋ยวพอดีแล้วเดี๋ยวเอารถออกไป
เออเออเดี๋ยวไปถ่ายปุ่นเลยเด้อ
เพราะมันต้องมีคนอยู่ข้างบนนะเพราะว่าสายไฟตัวนั้นมันต่ำ
ป้าป้าพาไปซื้อยาก่อนปะ ไปซื้อยาแป๊บหนึ่งปะ
ซื้อที่ไหนพ่อ
ร้านค้ามันพอมีอยู่มั้ง
ร้านเนี้ยเหรอ
มันไม่มีหรอกร้านนี้ไปร้านข้างหน้าเอายาธาตุน้ำขาวอ่ะแป๊บหนึ่ง
ร้านไหนนะ ร้านนี้ร้านใหญ่น่าจะมีนะขนาดเจลคูยังมีเลย
ไม่ เออเดี๋ยวไปถามก็ได้ปะ
อ่ะเดี๋ยวหนูไปซื้อ
เออเพราะว่าเดี๋ยวเราเราไปดักรอที่นู่นเลย
ล้างล้างอะไรนะล้างหน้าล้างตัว
เราไปดักรอที่นู่นเลย
เอาน้ำล้างหน้าล้างตัวด้วย
โอเคครับแม่แม่ครับวันนี้ก็ขอปิดไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ